สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves หลังจากเข้าสู่ patch 3.0 เนี่ยก็มีผู้เล่นหน้าใหม่มากมายเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ถามผมว่าพี่ๆตัวละครตัวนี้สามารถไปเล่นกับตัวไหนได้บ้าง จัดทีมยังไงได้บ้าง เพราะในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำคลิปสอนการจัดทีมสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่แบบเข้าใจง่าย แล้วก็จะพาไปดูด้วยว่า แต่ละตัวละครในเกมนี้เนี่ยเขามีทีมที่ดีที่สุดเป็นตัวอะไรบ้าง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปทำการวางแผนสุ่มตัวละครทำทีมในอนาคตกันได้ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง แล้วก็สามารถเติมได้ทั้ง UID และก็ ID Pass รวมถึงใส่โค้ดโน10เนี่ยก็จะได้ส่วนลดพิเศษจากร้านด้วย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdomtopup.com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ Wisdom Top Up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของการสอนจัดทีมแบบง่ายๆก่อนละกันนะครับ เกมนี้ผมมองว่าเป็นเกมที่จัดทีมง่ายมากๆ เพราะเราจะสามารถใส่ตัวละครสูงสุดได้เพียงแค่ 3 ตัวต่อ 1 ทีมเท่านั้น ทีนี้เรามาดูดีกว่าถ้าเราต้องการจัดทีมเนี่ยเราควรจะต้องรู้อะไรบ้าง ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปจัดทีมเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับผมทำการเลือกตัวละคร main DPS ที่เราต้องการมา 1 ตัวก่อน เพราะถ้าเราเลือกจัดทีมจากตัวละคร main DPS เนี่ยมันจะจัดได้ง่ายที่สุดแล้ว
The hunt
ยกตัวอย่างถ้าผมเลือกมาเป็นตัวละครอย่าง
never ends.
Augusta เนี่ยก็ให้เรากดเข้าไปดูข้อมูลของตัวละคร Augusta กดเข้าไปที่บทบาทการต่อสู้
Where my blade leads,
แล้วก็มาดูว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาสร้างความเสียหายหลักๆ
triumph.
มาจากอะไรซึ่ง Augusta เนี่ยเขาก็จะสร้างความเสียหายจากการโจมตีหนักหรือว่าโบนัส Heavy Attack ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าตัวละครในตำแหน่ง main DPS ของเราเนี่ยต้องการตัวละครที่สามารถ buff โบนัส Heavy Attack ได้ก็ให้เราเนี่ยไปทำการหาตัวละคร sub DPS ที่มีความสามารถในการ buff ตรงนี้ ซึ่งในเกมตอนนี้ตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครอย่างยูโน่เพราะจะสามารถ buff ความเสียหายของการโจมตีหนักได้ถึง 50% หรือตัวเลือกรองลงมาเนี่ยก็จะ
Very well.
เป็นตัวละครอย่างมอร์ติฟี่ตัวสีดาวที่สามารถ
I shall grant you enlightenment.
buff ได้ 38% ส่วนในตำแหน่ง healer ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าจัดได้ง่ายสุดๆแล้วนะครับ เพราะว่าตัว heal ในเกมมันมีน้อยมากๆ ก็จะมีตัวละครอย่างจีซาชอคิปเปอร์แล้วก็วลีน่าที่สามารถนำมาใช้งานจริงได้ แต่ว่าตัวละครที่ครอบคลุมครอบจักรวาลในตำแหน่ง heal เนี่ยก็จะเป็นชอคิปเปอร์นะครับเรียกได้ว่าใช้ได้ตั้งแต่ตัวละคร main DPS ตัวแรกใน patch 1.0 มาถึงตัวละครใน patch 2.8 เลยก็ว่าได้นะครับชอคิปเปอร์สามารถไปได้กับทุก
I'll fulfill it, be it a direct command or any other wish you have.
ทีม แต่หลังจาก patch 3.0 ขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ผมก็ไม่รู้แล้วแหละ ครับ ก็ตัว heal สามารถเลือกได้เลยนะครับ แต่เอาที่ดีที่สุดตอนนี้สำหรับหลาย ๆ ตัวละครในทีมเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างชอคีเปอร์นะ ส่วนจีซาถ้าเราต้องการที่จะเอามาเลือกใช้เนี่ยก็ต้องเป็นทีมที่มีความสามารถในการแปะ DoT ได้แล้วถึงจะสามารถมาใช้ตัวละครอย่างจีซาแทนชอคีเปอร์ได้
Let's work together again.
การจัดทีมของเกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เลือก main DPS ก่อนแล้วก็หาตัวละคร sub DPS ที่สามารถ buff damage ให้ตรงกับตัวละคร main DPS ส่วนตัว heal คิดอะไรไม่ออกก็ใส่ Shorekeeper ได้เลย แต่ถ้า main DPS ของเราเนี่ยเป็นตัวละครที่แปะ DoT ได้ ก็ใส่เป็นตัวละครอย่างจีสานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า main DPS ของเราเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นกับ damage of June หรือว่า mechanic ใหม่ของ patch 3.0 เนี่ยตัวละครที่จะมาแทนที่จิสะ Shorekeeper เนี่ยก็จะเป็นตัวละครใหม่อย่าง Mornye ที่จะเข้ามาในครึ่งหลังของ patch 3.0 ซึ่ง Mornye เนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถเอามา sup heal ให้กับทีมที่เน้นเล่นกับ damage of June ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะเขาจะมีความสามารถในการเพิ่มการสะสม of June ได้ไวขึ้น 50% buff เอาโทเนี่ยก็ไม่น้อยหน้ากับตัวละคร healer ตัวอื่นนะครับที่มีความสามารถในการ buff damage 25%ส่วนเรื่องการตายก็บอกได้เลยว่าน่าจะดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับมีการตาย 1 ครั้งแล้วก็การ damage ถึงตาย 3 ครั้ง เวลาที่เราเนี่ยได้รับ damage เกิน 30% ของ HP มา มันก็จะรับสูงสุดเพียงแค่ 30%เท่านั้น มี ulti สามารถเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มความถึกให้ทีมได้ การกระเด็นได้แถม heal ได้ด้วย และยังมีอาวุธประจำตัวที่สามารถเพิ่ม cri damage ได้ถึง 20%เรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวละคร Mornye เข้ามา ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งตัวละคร sup heal นะครับผมที่เข้ามาแข่งกับ Shorekeeper ได้ดีมากๆ และผมคิดว่าก็น่าจะดีกว่า Shorekeeper สำหรับตัวละคร patch 3.0 ขึ้นไปด้วยนะ เพราะมันมีความสามารถในการช่วยสะสม of June ได้ไวขึ้น หรือว่าช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเบรกมอนแบบใหม่ได้ไวขึ้น แล้วก็ยังมีลูกเล่นในการเล่นกับพวก damage of June กับตัวละครใหม่ๆอย่างลินเน่อะไรพวกนี้รวมถึงตัวละครในอนาคตอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวละคร Mornye เป็นตัวละคร sup heal ในอนาคตที่ผมมองว่าจะเข้ามาแทนที่ Shorekeeper ตั้งแต่พวกตัวละคร 3.0 เป็นต้นไปผมคิดว่าการเลือกใช้ Mornye ก็น่าจะดีกว่านะครับเว้นแต่ว่าจะมีพวกตัวละครที่เล่นกับ damage DoT ตรงนั้นผมก็คิดว่าจิสะน่าจะยังคงดีกว่าในส่วนตรงนั้นนะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูทีมที่ดีสุดของแต่ละตัวละครกันบ้างดีกว่า มาเริ่มกันที่คาเทเทียตรงนี้ผมขอเหมาเซียโคน่าเข้ามาด้วยเลยแล้วกัน เพราะคาเทเทียกับเซียโคน่าเนี่ยทีมที่ดีสุดของแต่ละตัวละครเขาต้องไปเล่นคู่กันอยู่แล้วนะ ส่วนในตำแหน่งของ healer ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ 2 ตัวละคร ตัวแรกก็จะเป็นจีสะตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโลเวอร์ธาตุลมนะครับตัวต่อไป Augusta ทีมที่ดีสุดก็ตามที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เลย Augusta ยูโน่แล้วก็ Shorekeeper ซึ่งยูโน่เนี่ยเป็นตัวละคร sub DPS ที่ออกแบบมาเพื่อเล่นกับตัวละคร Augusta ไม่ว่าจะเป็นการ buff การโจมตีหนัก และก็ buff เวลาที่ตัวละคร Augusta สร้างโล่ก็จะได้รับ damage เพิ่มเติม มันก็เลยเป็นทีมที่ดีสุดของ Augusta แล้ว ต่อไปมาดูของตัวละครอย่างลินเน่กันบ้างลินเน่ด้วยความที่มาเป็นตัวละคร sub DPS ที่ความสามารถในการ buff ครอบจักรวาลตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เลยสามารถเอาไปเล่นได้กับตัวละครหลาย ๆ ตัวมากๆ แต่ถ้าตัวละครที่เขานิยมเอาไปเล่นด้วยกันจริงๆเนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างยูโน่ที่สามารถนำมาเล่นได้แล้วก็เล่นได้ดีด้วย หรือถ้าจะมองหาตัวละครที่ได้รับ buff แบบตรง
Amidst disruptions,
จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเซียงเห
let's find our way to the right path.
ลียวนะครับเพราะเขาจะได้รับ buff โบนัส ulti แต่ว่าในตำแหน่งของ Shorekeeper ทีมที่ดีสุดของตัวละครลินเน่เนี่ยต้องเป็นตัวละครอย่าง Mornye นะครับถ้า Mornye เข้ามาเมื่อไหร่ มันก็จะแทน Shorekeeper ในทีมของลินเน่ทันที ส่วนถ้าใครจะเอาตัวละครลินเน่ไปเล่นในตำแหน่งของ main DPS เนี่ยก็ใส่สารหัวมาในตำแหน่งของ sub DPS ได้เลย ต่อไปทีมซานีทีมที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับซานีฟีบี้แล้วก็จีสาเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ตัวละครฟีบี้เข้ามาเนี่ยการจะเก็บเกรดให้ตัวละครซานี ulti ฟาดครบๆได้มันจะไม่เต็มนะ ซึ่งก็จะมีเพียงแค่ฟีบี้ที่สามารถเติมให้เต็มได้ตอนนี้ ส่วนทีมฟีบี้เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับฟีบี้โลเวอร์แสงแล้วก็จีสาเพราะตัวละครฟีบี้เนี่ยเขาจะตีแรงไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับ damage DoT บนหัวมอนนะ ซึ่งตัวละครโลเวอร์ก็จะสามารถช่วยแปะให้ได้ ต่อไปมาดูกันที่ทีมไฟล้วนกันบ้างก็จะประกอบไปด้วยลูป้าฉางลี่แล้วก็แบรนด์นะครับนี่ก็จะเป็นทีมที่ดีสุดของทั้ง 3 ตัวละครเลยนะครับก็คือไฟล้วน โดยจะมีตัวละครลูป้าเนี่ยคอยมอบ buff ต่างๆ ให้กับทีมนี้ แล้วก็จะมีแบรนด์กับฉางลี่เป็นตัวละครที่คอย heal แล้วก็ทำ damage ต่อไปก็จะเป็นทีมกาเบน่าแล้วก็ซิลหยวนนะครับจะเป็น 2 ตัวละครที่เน้นการสร้าง damage จาก Echo Skill ซึ่งทั้ง 2 ตัวละครเนี่ยก็มีความสามารถในการ combo buff กันได้ดีมากๆ มันก็เลยเป็นทีมที่ดีสุดของตัวละครกาเบน่าแล้วก็ซิลหยวนแล้วตอนนี้ ต่อไปมาดูกันที่ทีมมืดล้วนกันบ้างก็จะเป็นทีมที่ดีที่สุดของทั้ง 3 ตัวละครนี้นะครับฟอลวาแคนเทเลล่าแล้วก็ล็อกเซียนะ เป็นทีมที่ส่งต่อ buff ให้กันได้ดีมากๆ เริ่มที่ฟอลวาไปล็อกเซียแล้วก็ให้แคนเทเลล่าเนี่ยทำการโจมตีสร้าง damage พร้อมกับหุ่นทำการโจมตีเสริมเป็น damage นอกสนาม ต่อไปมาดูกันที่ทีมน้ำแข็งกันบ้างคาร์ลอตต้ากับเจอจือก็จะเป็น 2 ตัวละครที่ส่ง buff ให้กันได้ดีมากๆ พอเจอจือเนี่ยมีความสามารถในการทั้งทำ damage นอกสนามส่ง buff Resonance Skill ซึ่งตัวละครคาร์ลอตต้าเนี่ยก็จะได้ใช้ทั้ง 2 buff เลย มากันที่ทีมตัวยุคแรกกันบ้างอย่างจีหยานนะครับจีหยานตอนนี้เนี่ยก็จะมีทีมนี้นะครับผมที่สามารถนำไปเล่นได้ก็คือยูโน่ในการเอามา buff การโจมตีหนักหรือไม่ก็สามารถใส่มอร์ติฟี่ก็ได้ ต่อไปจินซีทีมที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นจินซีเจอจือแต่ว่าเจอจือเนี่ยจะไม่ใช่ sub DPS เฉพาะของตัวละครจินซีนะครับต้องรอตัวในอนาคตมาอีกทีแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทีมนี้จะเป็นทีมที่ดีที่สุดของตัวละครจินซีแล้ว ต่อไปเซียงเหลียว main DPS แจกฟรีตัวนี้ก็สามารถใส่ตัวละครลินเนในการนำมา buff ได้นะครับหรือไม่ก็เอาเป็นตัวละครยี่หลินก็ได้นะครับทีมพี่เขาก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละมากันที่ตัวละครอย่างคาเมเลียกันบ้าง คาเมเลียเนี่ยในตำแหน่งของ sub DPS สามารถเลือกเล่นได้ 2 ตัวนะครับ จะใส่เป็นสารหัวก็ได้ หรือไม่ก็ใส่มาเป็นตัวละครอย่างล็อกเซียก็ได้นะครับ ตอนนี้เลือกใช้ได้ 2 ตัวเลย ดีทั้งคู่เรื่อง buff damage พอๆกัน ผมก็น่าจะไม่ได้ตกหล่นตัวละครตัวไหนไปนะครับ ส่วนพวกตัวละคร4ดาวตัวละครจากตู้ถาวรเนี่ย ผมไม่ขอพาไปดูทีมและกันนะครับ เอาเป็นแค่ตัวละครระดับ limited ก็พอนะ หวังว่าจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะทำทีมสักทีมขึ้นมา แล้วก็อยากรู้ว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันมีทีมที่ดีที่สุดเป็นตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ คลิปนี้ผมก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Wuthering Waves คลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ต้องขอ bye bye นะครับ